บทอาขยานในร่ายยาว มหาเวสสันดรชาดก กัณฑ์มัทรี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เจ้าพระยาพระคลัง หน
จึงตรัสว่าโอ้โอ เวลาปานชะนี้เอ่ยจะมิดึกดื่น จวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่งไปเสียแล้วหรือกระไรไม่รู้เลย พระพายรำเพยพัดมารีเรื่อยอยู่เฉยชิว อกแม่นี้ให้อ่อนหิวสุดละหอย ทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อยลงลับไม้ สุดที่แม่จะติดตามเจ้าไปในยามนี้ ฝูงลิงข้างบางชะนีที่นอนหลับ ก็กลิ้งกลับเกลือกตัวอยู่ยัวเยีย ทั้งนกหกก็งัวเงียเงาเงียบทุกรวงรัง แต่แม่เที่ยวเซซังสอดแสวงทุกแห่งห้องหิมเวททั่วประเทศทุกราวป่า สุดสายในยนาที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดโสดแล้วที่แม่จะซับซาฟังสำเนียง สุดสุรเสียงที่แม่จะร่ำเรียกพี่ไรร้อง สุดฝีเท้าที่แม่จะเยื่องย่องยกย่างลงเหยียบดิน ก็สุดสิ้นสุดปัญญาสุดหาสุดค้นเห็นสุดคิด จะได้ผ่านพบประสบรอยพระลูกน้อยแต่สักนิดไม่มีเลย จึงตรัสว่าเจ้าดวงมณฑาทองทั้งคู่ของแม่เอ๋ย หรือว่าเจ้าทิ้งขว้างวางจิตไปเกิดอื่น เหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี้แล้วแล